So the lung is affected.
ปอดสองข้างเนี่ยได้รับผลกระทบ
And this is a stress level.
แล้วก็นั้นก็คือระดับของ ความกดดัน
All right, the stress level.
รอบตัว
Now, after using for 10 minutes,
หลังจากสวมเหรียญเนี่ยประมาณ10 นาที
the energy becomes smaller, the imbalance becomes better.
ก็ความสมดุลนั้นเนี่ยดีมากขึ้น
Okay, these two parts almost disappearing.
แล้วก็ในปัญหาที่ลำไส้ใหญ่สองส่วนนั้นก็แทบจะไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย
Right, comparison.
ลองเปรียบเทียบดูก่อนกับหลังนะครับ
See.
บริเวณลำไส้ใหญ่
So this is the evidence again
นี่คือพยานอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นหลักฐาน
that the pendant helps.
ว่าเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่า
All right.
จี้ห้อยคอนี้ช่วยได้เหรียญพลังสุภมงคลนี้ช่วยได้
Okay. The pendant will increase your energy. So what is energy?
พลังงานหมายความว่าอะไร
I'm going
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของรายการคนรักแผ่นดินนะครับผม Don Daensawan อยู่กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยพอดีเวลาของเราหมดพอดีนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องพลังบางทีถ้ามีโอกาสนะครับผมพยายามที่จะสรรหาสิ่งที่เป็นวิชาความรู้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ยังอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เพราะเราไม่เสาะหามันผมพยายามที่จะเสาะหามาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ได้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีคนที่ก็มีเหรียญกันนี่แหละเขาก็มารวมกันนะครับเขาก็มารวมกันแล้วเขาก็ตั้งใจว่าตรุษจีนเนี้ยนะครับก็ภายในวันนี้ไปจนภายในวินาทีนี้ไปจนถึงวันตรุษจีนนะครับเขาบอกว่าใครซื้อ2ชิ้นแถมฟรี1ชิ้นก็เรียกว่าจ่าย2แต่ได้3ว่าอย่างนั้นเถอะย้ำอีกทีนะครับจากวินาทีนี้ไปถึงวันตรุษจีนวันตรุษจีนก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมจากวินาทีนี้แหละเพราะว่าบางทีท่านอาจจะไปเยี่ยมผู้ใหญ่เยี่ยมคนเฒ่าคนแก่ท่านก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปมอบให้กับคนที่ท่านรักใช้ได้สำหรับทุกเพศนะครับใช้ได้สำหรับทุกวัยส่วนใหญ่เด็กระดับอนุบาลนะครับก็มีคือเด็กก็ดีอยู่แล้วนะครับได้ทั้งหมดไม่ได้เป็นอันตรายปลอดภัยเพราะมนุษย์ต้องมีพลังแล้วโดยเฉพาะบางทีเราอยู่ห้อมล้อมไปด้วยอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าต่างๆทั้งหลายนะครับอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทำไมคนหนุ่มคนสาวเดี๋ยวนี้นั่งๆแล้วหาวตลอดเวลาจะตื่นก็ขี้เกียจจะตื่นเพราะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงมีลูกยากบางคนก็นอนหลับไปเฉยๆไม่ทราบสาเหตุแล้วก็บางคนก็เสียชีวิตไปเฉยๆไม่ทราบสาเหตุล้วนแล้วแต่สะสมสิ่งต่างๆไว้แล้วร่างกายนั้นก็ได้รับอิทธิพลต่อคลื่นรังสีต่างๆมากมายใครมีเหรียญพลังสุภมงคลเมื่อสักครู่นั้นเมื่อวานถ้าใครได้ฟังทั้งศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิกิตบุญโญตระได้บรรยายนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะครับเขาออกมาบรรยายเขามาอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะดูแลชีวิตของเรา ให้ยั่งยืน นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะปกป้องภัยร้ายที่เป็นมหันตภัยมืดที่เราไม่มองไม่เห็นด้วยตา ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดหรอก แต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่จริง ทำงานมาถึงขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชมอายุก็ขนาดนี้แล้ว นะครับผมก็คงจะไม่ทำลายตัวเองด้วยเรื่องที่ไร้สาระ นะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า จากวินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงวันตรุษจีนนะครับ คนที่เข้ามารวมกันเขาอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสท่านผู้ฟังได้มีโอกาส2ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ2ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ ก็ติดต่อได้ที่089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530 083 972 648 083 นะครับ503 9404 083 503 9404 นะครับ083 972 ขออภัยนะครับ083 197 2648 นะครับ083 197 2648 ย้ำอีกครั้งนะครับ083 197 2648 นะครับ หมดเวลาพอดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านใด ที่อยากที่จะประหยัดสตุ้งสตังนะครับ2ชิ้นได้แถมอีก1ชิ้นท่านก็คงจะมีของขวัญดีๆ ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลที่ท่านเคารพ หรือว่าเป็นของขวัญแทนอังเปาก็ได้สำหรับคนที่ท่านรักนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการมาจนถึงเวลานี้ ขอให้ท่านมีความสุขมีความปลอดภัย คิดอะไรในทางที่ดีก็ขอให้สมหวังในทุกประการ ปิดถังแก๊สให้เรียบร้อย ตรวจสอบปลั๊กไฟ อุปกรณ์เครื่องใช้ที่เป็นกระติกน้ำมีน้ำอยู่หรือเปล่าเสียบทิ้งไว้ทำไม เตารีดไฟฟ้าดึงปลั๊กออกแล้วหรือยัง มีคนเฒ่าคนแก่ที่ต้องดูแลอยู่ในบ้านไหมต้องรับประทานยาหรือเปล่าต้องกางมุ้งให้ใคร เด็กไม่สบาย ท่านได้ใส่ใจหรือไม่ แล้วคนในบ้านของท่านที่เป็นสตรี ไปติดต่อธุระข้างนอกทางเข้าบ้านเปลี่ยวมากน้อยเพียงใด ท่านไว้ใจใครบ้างเขาปลอดภัยหรือเปล่า เสียเวลาสักนิดชีวิตจะปลอดภัยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข รักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคม ราตรีสวัสดิ์ครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวัน สักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา